การตรวจ Fibroscan คืออะไร การตรวจ Fibroscan นะคะ คือการตรวจระดับผังผืดที่อยู่ในตับ แล้วก็ไขมันที่เกาะที่ตับ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ผลตรวจคือเราเริ่มมีผังผืด เริ่มมีตับแข็งแล้วหรือยัง 2 คือเปอร์เซ็นต์ไขมันที่เกาะที่ตับจะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ตัวเลขเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครบ้างที่ควรมาตรวจ Fibroscan นะคะ 1. คนที่มีน้ำหนักเกิน คนที่ดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่เยอะเกินกำหนด หรือคนที่มีภาวะเสี่ยงตับแข็ง ไม่ว่าจะเป็นพาหะไวรัสตับอักเสบ B พาหะไวรัสตับอักเสบ C หรือคนที่สนใจในสุขภาพตัวเองอยากเช็คสุขภาพตับก็มาตรวจ Fibroscan กันได้ค่ะ แต่ว่าการตรวจ Fibroscan นะก็มีข้อจำกัดนะคะ อย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นว่าตรวจได้แค่ความยืดหยุ่น แล้วก็ตรวจเปอร์เซ็นต์ไขมันที่เกาะที่ตับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะมาเช็คตับให้ละเอียดจริงๆเนี่ยต้องบวกกับการเจาะเลือดดูว่าเรามีค่าการอักเสบเนี่ยออกมาในเลือดหรือเปล่า ร่วมกับการอัลตราซาวด์ดูตับ ดูโครงสร้างของตับเราว่ามีก้อนมีจุดที่ตับหรือไม่ เพราะฉะนั้นถ้าอยากมาเช็คตับให้ละเอียด เช็คตับเป็นองค์รวม ก็อาจจะต้องเช็ค Fibroscan ร่วมกับการเจาะเลือดและอัลตราซาวด์ประกอบการวินิจฉัยค่ะ